นะครับ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัดนะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ คือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าของและดำเนินการโดยสมาชิก
จะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งต่างจากธนาคารที่เป็นเจ้าของโดยผู้ถือหุ้น สหกรณ์ออมทรัพย์ไม่แสวงหาผลกำไร
เพื่อชี้แจงต่อผลประกอบการนะครับและเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์นะครับได้มีความ
และเงินที่ได้จากดอกเบี้ยเงิน กู้จะนำกลับมาปันผลแก่สมาชิกหรือใช้เพื่อพัฒนาสหกรณ์
เข้าใจในบทบาทและการเป้าหมายของการบริหาร
สหกรณ์ออมทรัพย์มีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจไทย
งานกิจการของสหกรณ์ของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็
โดยให้บริการทางการเงินผู้คนที่มีรายข้อมูลเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุข
การ การชี้แจงดังกล่าวนะครับก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์
จังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด
ตามที่ ห้องประชุมแล้วก็ได้เข้าประชุม
วันก่อตั้งวันที่สาม
ในวันนี้นะครับ
กันยาย
การงานในวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับที่ทาง
น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านผู้บริหารและก็สมาชิกสหกรณ์ได้เล็งเห็นในการทำความ
คณะกรรมการชุดที่สี่สิบสอง สหกรณ์ขนาดใหญ่
การการนะครับของ
ทุนดำเนินการกว่า ห้าพันสี่ร้อยแปด
ต้น
ล้านบาท
กิจการของสหกรณ์นะครับลง
บริการบัญชีเงินฝากประเภท
เป็นการสร้าง
ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องลดค่าใช้จ่ายแล้วเพิ่มผลกำไรให้มากขึ้น
ต่างๆเงินกู้ประเภทต่างๆใจในการเลือกผู้บริหารสหกรณ์
เงินเฉลี่ยคืนปีนี้เข้าใจว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่าได้แค่นี้ก็โอเคแต่ว่าปีต่อไปเงินเฉลี่ยคืนควรจะเพิ่มมากขึ้นไหม
หนึ่งคุณสมบัติพื้นฐาน ความรู้ความเข้าใจหลักการสหกรณ์ผู้บริหารควรมีความรู้ความเข้าใจ
นะครับก็ขอฝากว่า จัดเข้ามาให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
หลักการสหกรณ์อย่างถ่องแท้ เช่น หลักประชาธิปไตยหลักช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หลักความเป็นเจ้าของร่วมและอื่นๆ ความซื่อสัตย์สุจริต ผู้บริหารควรมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นที่ยอมรับของสมาชิก ความมีวิสัยทัศน์ ผู้บริหารควรมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มองอนาคตของสหกรณ์วางแผนกลยุทธ์ และนำพาสหกรณ์ไปสู่เป้าหมาย ความเป็นผู้นำ ผู้บริหารควรมีความเป็นผู้นำบริหารจัดการสหกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ยุติธรรม และเป็นที่เชื่อถือ ทักษะการสื่อสาร ผู้บริหารควรมีทักษะการสื่อสารที่ดี สามารถอธิบายแจ้งข้อมูลข่าวสาร สร้างความเข้าใจ และประสานงานกับสมาชิกคณะกรรมการพนักงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้อง สอง ประสบการณ์ ประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารควรมีประสบการณ์ด้านบริหารจัดการองค์กร ธุรกิจ หรือสหกรณ์ เข้าใจกลไกการทำงาน บริหารจัดการทรัพยากรและบุคลากร ประสบการณ์ด้านการเงิน ผู้บริหารควรมีความรู้ ความเข้าใจด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ทุนความเสี่ยงวางแผนกลยุทธ์ทางการเงิน และควบคุมดูแลการเงินของสหกรณ์ ประสบการณ์ด้านธุรกิจ ผู้บริหารควรมีความรู้ความเข้าใจด้านธุรกิจ เข้าใจตลาดกลยุทธ์การตลาดการพัฒนาธุรกิจ และสามารถนำพาสหกรณ์ให้เติบโต สาม ความสามารถ ความสามารถในการวิเคราะห์ ผู้บริหารควรมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล สถานการณ์ปัญหา ตัดสินใจอย่างรอบคอบ และแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการแก้ปัญหา ผู้บริหารควรมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า วิกฤตการณ์และปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการเจรจาต่อรอง ผู้บริหารควรมีความสามารถในการเจรจาต่อรอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และรักษาผลประโยชน์ของสหกรณ์ ความสามารถในการสื่อสาร ผู้บริหารควรมีทักษะการสื่อสารที่ดี สามารถอธิบายแจ้งข้อมูลข่าวสารสร้างความเข้าใจ และประสานงานกับสมาชิกคณะกรรมการพนักงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้อง สี่ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับสมาชิก ผู้บริหารควรมีความสัมพันธ์ที่ดี เข้าใจปัญหาความต้องการของสมาชิก และทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิก ความสัมพันธ์กับคณะกรรมการ ผู้บริหารควรมีความสัมพันธ์ที่ดี ทำงานร่วมกับคณะกรรมการอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสตรวจสอบได้ ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ผู้บริหารควรมีความสัมพันธ์ที่ดี ประสานงาน ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆ และสร้างเครือข่าย ห้า คุณสมบัติอื่นๆ